มึงอย่ามาโทษนู่นโทษนี่มึงอย่ามาโทษมึงโทษตัวมึงนั่นแหละว่ามึงหมาไม่แดกมึงไม่เอาจริงเอาจังต่อชีวิตของมึงแล้วมึงบอกว่าไอ้ห่าใส้แห้งใส้แห้งเหี้ยอะไรในโลกนี้ไม่มีใส้แห้งทุกอาชีพ มึงรู้ไหมที่มึงใส้แห้งเพราะมึงแม่งโง่ไงมึงกระจอกไงมึงไม่เอาจริงไงไอ้เวร มึงอย่ามาบอกว่าใส้แห้งไม่มีใส้แห้งทุกอาชีพไม่มีใส้แห้งไม่ว่าอาชีพใดทั้งสิ้นที่มึงใส้แห้งเพราะมึงหมาไม่แดก มึงกระจอกไง
ถ้าอย่างที่มันจะป้อแบบ
ไอ้ห่า
จานครับอย่างที่มันจะป้อแบบจ่อยย่างคือแบบคนติดประมาณขึ้นงานของผมเนี่ย
มึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไรมันอยู่ที่ใจมึงไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ใจมึงใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไร มึงอย่าเพ้อเจ้อมึงไม่มีเทพเจ้าเหี้ยอะไรมาประทานเงินให้แก่มึงมันอยู่ที่ความ ไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตมึงไอ้ห่าทุกศาสตร์ทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดและมีคนที่รวยที่สุดหมด มึงรู้ไหมทุกสาขาอาชีพ ทำไม ทำไมทำไมมันเป็นได้ทำไมมันรวยได้ทำไมมันสำเร็จได้ทำไมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อมีพระเจ้าช่วยมันเหรอ ฮาแม่งช่วยตัวมันเองดังนั้นมึงอย่าเพ้อเจ้อ เด็กทุกคนอยากยิ่งใหญ่ มึงต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทำความฝันมึง โดยใจของมึง มึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จกูทนได้กูอดทนได้กูไม่แดกได้กูไม่แดกได้ มึงรู้ไหมนี่คือความยิ่งใหญ่พวกมึงกระจอกท้อนู่นท้อนี่เหี้ยเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหี้ย มึงไม่เห็นแก่อาชีพมึงแล้วมึงจะยิ่งใหญ่ได้ไง ไปเหี้ยไปสู้ไอ้สัตว์ไปสู้